ดีทริป ทัวร์ดี การันตีคุณภาพ ถูกและดีที่สุด โทร ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง สี่ ห้า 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 และ ไลน์ แอท ดีทริป สติ๊กเกอร์ไลน์ Fourtytv สวัสดีทุกวัน สิบห้าวินาทีครับ
ติงนังนังตังนิงชักลิงชิงสะป่วยที่
เอฟสิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด ข้างบนคือ เอฟ สิบเอ็ด ข้างล่างไม่รู้
อ่ะเอสเอ็ด รักจริงๆให้ติงนัง
นับสองมือเลยนะ บอกก่อน
สองสองมือหนึ่งจุดกว่า
หนึ่งจุดหนึ่ง
เอ้ย
โอเค หนึ่งจุดหนึ่ง
หมดเวลาต้องตอบแล้วครับตอบว่า
ไม่หนึ่งจุดหนึ่งมันไม่มันไม่หนึ่งจุดหนึ่งก็
มันไม่หนึ่งจุดหนึ่ง
ก็ห้าจุดห้า
เมื่อกี้ ก่อนหมดเวลาบอกหนึ่งจุดหนึ่งแต่แต่จะเปลี่ยน แต่ตอนนี้ไม่เปลี่ยนได้เอา
ได้อืมเพราะว่าสิบห้าวิเราเป็นเวลาให้
หนึ่งจุดหนึ่งกับห้าจุดห้าจะเอาอะไร
เป็นเวลาให้ตอบ
เดี๋ยวมันไม่ชูสองนิ้วอะพี่มันคือสองมือ
ต้องตอบแล้วต้องตอบ
เขาบอกว่า
อ่ะหาร
แล้ว
เขียนชัดเขียนว่าชูนะครับ
สองมา
ไม่ได้
หารสองมา
ไม่ได้รวมหุบนะ <laughs> ไม่ได้รวมหุบ
เออ
อ้าวงั้นหารสองไปเลยเป็น
ตอบว่า
ห้าจุดห้า
ห้าจุดห้า
ห้าจุดห้าถ้าถูกได้อีกสองคู่ถ้าผิดลุ้นต่ออีกหนึ่งรอบนะครับใช้ห้าจุดห้าไหมครับอืม
อืม ได้ไหม
นะเออใช่
ไม่ ไม่ผิดหรอกครับ
ถูกต้อง
เออ
เออเพิ่งนึกท่าได้ใช่นิ้วโป้งสองนิ้ว
ขึ้นสองนิ้วไงอ่ะ
ปุ่มที่
ลองทำท่าดู
ปุ่มที่ดูเบราว์เซอร์แบบเต็มจอหรือ full screen แน่นอนครับปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด อันนี้ใครก็รู้นะครับจำนวนนิ้วมือที่ชูขึ้นในเพลงท่าติงนางนะในเพลงรักเจติงนางก็
ได้
มันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างงี้เว้ยนิ้วโป้งสองนิ้ว
คือนิ้วโป้ง นิ้วโป้งชูสองนิ้วแล้วก็ทำท่าเหมือนกดปุ่มเนาะกดไป
เออจริง
เออ
อ่า
จริง
ตอนนี้ถูกนะฮะในสองคู่เป็นห้านะครับ
นะ
อ่ะ ต่อไป ขอให้ได้เป็นเจ็ดเลยอ่ะ
ขอให้เป็นเจ็ดดูข้อสุดท้ายมา
มามา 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 สุดท้ายแล้วครับเจ็ด
<coughs> เศษครับตัวเลขในไพ่ป๊อกไพ่ป๊อกนะหนึ่งสำรับบวกกันตัวเลขนะครับเอาแค่ตัวเลขส่วนเงินรางวัลของอ่าเงินรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรางวัลที่สามหารด้วยร้อยสิบห้าวินาทีครับ
ห้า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 คูณสี่ห้าห้าคูณสี่เอ้ยไม่ดิสี่สี่ห้าถูก
ย้ำว่าตัวเลขนะครับ
ห้า
ข้างล่างข้าง
สี่ห้า
ย้ำว่าแค่
ล่างอ่ะ
คูณห้า
ตัวเลขในไพ่นะครับ
ข้างล่างน่าจะร้อยห้าสิบข้างล่างน่าจะร้อยห้าสิบ
สองร้อยยี่สิบห้าสองร้อยยี่สิบห้า
สองสองห้าครับ
อ่ะ เท่าไหร่นะ
ไม่ ข้างบนอ่ะสองร้อยยี่สิบห้า
ข้างบนสองข้างบนสองสองห้าใช่ป่ะ
เออ
อ่ากูว่าร้อยห้าสิบ
หารใช้เครื่องคิดเลขได้นะแต่ว่าจังหวะนี้มันต้องตอบแล้ว
หนึ่งจุดห้า
ต้องตอบแล้วฮะ ตอบว่า
ศูนย์จุดสี่ห้าก็ได้มา
อ่ะศูนย์จุดสี่ห้าไป
ศูนย์จุดสี่ห้า
โอเคศูนย์จุดสี่ห้าถ้าถูกได้สองคู่นะ
ถ้าผิดก็ลุ้นต่ออีกหนึ่งคู่มาใช่ศูนย์จุดสี่ห้าไปครับ
เอ๊ะ อืม อืม ได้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 ถือว่านะก็ได้เลยอยู่ในช่วง
อืม
ศูนย์จุดห้า ได้ได้อยู่
อยู่ในช่วงสิบห้าถูกต้องครับอ้าวเคลียร์ก่อนตัวเลขในไพ่ป๊อกนะครับหนึ่งสำรับก็แน่นอนคือเลขสองถึงสิบบวกกัน
สองถึงสิบนะฮะ ไปนับเมื่อกี้เป็นเมื่อกี้ไปนับเลขหนึ่งนะฮะ
สองถึงสี่
อันนั้นมันเอ็ดนะ <laughs> ไม่ใช่
อันนั้น A ครับอันนั้นตัว A ไม่นับครับสองถึงสิบบวกกันคือห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่บวกกันสี่
ไม่
สี่ชุดก็เป็น
สี่ครั้ง
สี่สี่ดอกอะว่าง่ายๆเป็นสองร้อยสิบหกเออ
สี่ดอก สองร้อยสิบหกนะครับส่วนด้วยเงินรางวัลของรางวัลที่สามในสลากรัฐบาลใดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับอ่าก็รางวัลที่สามรางวัลที่สามแล้วราคาเท่าไหร่นะรางวัลที่สาม
แปดหมื่นครับแปดหมื่นรางวัลละแปดหมื่น
แปดหมื่นหารร้อยเหลือ
ก็เหลือแปดร้อยขายเอาศูนย์ออกสองตัวนะฮะ หารออกหารออกมาได้เท่านี้ศูนย์จุดสองเจ็ด
ก็
อ่ะ
ถูกนะครับ
เอาได้มาเจ็ดคู่ไปกันเลยเนาะกับรอบเปิดป้าย
ครับ ไปกันเลยสิ อืม
อ่ะไปเปิดป้ายกันเลยไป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 
อ่ะไป ไป
เอ้วันนี้
รอบ
วันนี้เกือบถึงแปดอีกแล้ว
ฮะ เกือบถึงแปดแล้วเทปที่แล้วก็เจ็ดเทปนี้ก็เจ็ดอืม
เออดีเหมือนกัน
นะ เอามาเดี๋ยวมาดูกันนะครับเหมือนเดิมรอบนี้กติกาง่ายมากนะครับเรามีอยู่นะฮะป้ายอยู่สองฝั่งฝั่งละสิบห้าแผ่นป้ายฝั่งของผมนะฮะฝั่งขวามือในนี้จะมีตัวเลขอยู่นะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสองล้านนะครับแรนดอมใส่นะครับทั้งหมดสิบสี่แผ่นด้วยกันนะครับและก็มีพอตอยู่หนึ่งแผ่นป้าย
อ่ะส่วนฝั่งผมตรงนี้ด้านซ้ายนะครับก็จะมีเศษเจ็ดป้ายส่วนห้าป้ายนะฮะมีตลับเบือสองร้อยและแจ็คอย่างละป้าย
เปิดได้ตามจำนวนคู่ที่คุณได้นะครับได้เท่าไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่กับป้ายถ้าขึ้นที่เศษก็เอาไปใส่ในเศษถ้าอยู่ที่ส่วนก็เอาไปใส่ที่ส่วนหลังจากหมดคู่สุดท้ายนะครับเงินรางวัลเท่าไหร่เราก็จะมาหารเป็นเงินรางวัลสะสมนะครับขออย่างเดียวว่าในเจ็ดคู่นั้นกรุณามีติ่งส่วนมาให้กูสักคู่หนึ่งนะครับอืมเพราะถ้าส่วนศูนย์ปุ๊บหาค่าไม่ได้รอบหน้าก็เล่นไม่ได้นะถ้าภายในเจ็ดคู่สามารถเจอแจ็คกับพอตนะครับ วันนี้แจ็คพอตของเราอยู่ที่
สองล้านห้าแสนบาท
รออยู่นะฮะซึ่งแน่นอนถ้าในกรณีแจ็คพอตไม่แตกเราจะทบไปครั้งละห้าแสนทบไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีใครถลุงไปมีคนทำได้แล้วด้วยอืมนะอ้าวมาจัดการกันก่อนใครอยู่ฝั่งเศษใครอยู่ฝั่งอ่าใครอยู่ฝั่งเศษส่วนใครอยู่ฝั่งตัวเลข
อ่ะพี่เบเล่จะอยู่ฝั่งไหน
เอ่อครั้งที่แล้วที่พี่มาพี่อยู่ฝั่งตัวเลข
กูก็เหมือนกัน
แล้วเจอพอร์ต
แล้ว
กูก็อยู่ฝั่งตัวเลข
ใครอยู่
ใครอยากเปลี่ยน
เจอพอร์ตไหม
อ้าวงั้นนี้สองคนอยู่ฝั่งเศษส่วนด้วยกัน
ใครอยากเปลี่ยนมุมไหมล่ะ ใครอยากเปลี่ยนมุมไหมล่ะ
เอาไง
อ่ะ
ยังยังยาวปากกระเป๋ายิงชุบคอส
คุณไก่อ้าวพี่
อ่าโอเคกูชนะมาพี่เบเล่อยู่ฝั่งซ้ายก็ได้อะกูอยู่
โอเคโอ๊ค
โอ้อยู่ฝั่ง
อ่ะ
กับ
ก่อนเหรอมา
มาคุ้นเคยฝั่งเลขเลือกก่อนนะครับฝั่งผมเช่นเคยครับมีนะฮะดีทริปครับเฮือนจันทิพย์สติกเกอร์ไลน์
มา
Fourtytv สวัสดีทุกวัน เอส เอฟ Fashion จี เจ Major Design บนกลางล่างอืม แผ่นแรกอะไรเดี๋ยว
จี เจ หนึ่ง จี เจ บนอ่ะ
จี บน จี เจ Major Design บนออกมาเป็น
เว็บ
ชเวบเจ็ดแสนห้า
โอ้โหเปิดมาก็สูงเลยว่ะเอาพี่เปเล่เอาดีๆนะฝั่งนี้เราก็มีกะทิตาเลียวไทยนมไทยในหมากไอ้ต้นฟรีน้ำส้มสุรีชินจุฬาเฮิร์บและนมข้นหวานทีพอตครับบนกลางล่างเหมือนกันอันไหนดี
โอ้โหอันเนี้ยอันเนี้ยคือตัวกลัวที่สุดของกูแล้ว
อันไหนอ่ะ
คือส่วนมีอยู่ห้าใช่ไหมและเศษมีอยู่เจ็ด
ใช่
อืมทำไมกูไปแลคโตสฟรีหนึ่งวะเนี่ย
เอายังไงล่ะ
อ้าว
กูว่า
แลคโตสฟรีบนครับ
แลคโตสฟรีบนนะฮะเชื่อมั่นในเต็นท์ตัวเองเจ็ดแสนห้าอยู่ในส่วน
ส่วน
ไป
ดูจากทรง
กูจะบอกอยู่ว่าเศษมันอยู่ใน
ส่วนไม่ได้เอาไปลงส่วนบ่อยๆแล้วก็แปลงขึ้นมาสลับขึ้นไปนะ
เอออันนั้นเป็นเรื่องดีฮะ
หรือจะลุ้นหมื่นสองร้อยหรือจะไปลุ้นแจ็คพอตเลยก็ได้
เออมีหลากหลายทางเลือกให้เลือกสรรเอาไปต่อเลยคู่ที่สอง
นะ อะไรดีครับ
สติ๊กเกอร์ลายกลาง
สติ๊กเกอร์ลายกลาง Fourtytv กลางออกมาเป็นชเวบสองร้อยอ่ะสามร้อย
สามร้อยสามร้อย
เลขตัวหน้าไอ้กูนึกว่าเลขสอง
โทษดีฮะโทษดีอ้าว
สามร้อยเอ้าเอาไปไว้เศษก็ยังดีอย่างน้อยสลับไปอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็รู้ว่าได้ตังค์อ่ะ
เออใส่เศษไว้ก่อนแล้วกันมันก็จะดีอ่ะก็ยังดี
เออ
อีพอร์ตกลาง
อีพอร์ตกลาง
มีฮอตกัน ส่วนมาเฮ้ยเซเซสิต้องเซไว้ก่อนเซไว้ก่อน
อีพอร์ตกลาง เศษ เศษ
เออสลับอ่ะอ่ะ
สลับ
กลับเยียบ
อ่ะก็ยังดีก็ยังดี
เจ็ดแสนห้าไปอยู่ด้านบน
สามร้อยช่างมันนะฮะอ่ะขาวไว้อย่างเงี้ยแหละ
อ้าวตอนนี้เรียกว่าเป็นข่าวดีนะแต่ก็เป็นข่าวร้ายเหมือนกันว่าถ้าห้าคู่ที่เหลือไม่เจอส่วนเลยก็ซวยเหมือนกันนะ
เออ
อ้าวหาแจ็คกับพอร์ตก็ได้หาหมื่นสองร้อยก็ได้เอาชัวร์ๆไว้อะไรดี
เรือนจันทิพย์บน
เฮือนจะทิพบนออกมาเอาหนึ่งหนึ่งเถอะนะหนึ่งไม่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
มีหนึ่งไหม
ไม่หนึ่งพอร์ตไม่พอร์ต
จะมีหนึ่งไหมมีสี่หมื่นสอง
หนึ่ง
สี่หมื่นสอง
เอาเศษมาครับพี่
เอาเศษดีกว่า
เศษ
ปีชินล่างครับ
สิริชินล่าง
เตะยังไม่ออกต้องไปเลยนะเป็
ปีชิน
นเตะเอามา
เอ๊ะ
ล่าง
แล้วมาแล้ว
เอ อ
เอ้า
เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองส่วนศูนย์อยู่ตอนนี้ยังหาค่าไม่ได้ไปดูกันต่อคู่ที่สี่ครับอะไรดี
เอส เอฟ แฟชั่นกลาง
เอส เอฟ Fashion กลางหนึ่งก็ได้พอร์ตก็ดีเป็นฮึบ
เป็นหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
พี่เปเล่ฮะ
เดียวไทยกลาง
กะทิเรียวไทยกลาง
เดียวไทยกลางเตะมา
เศษมาเศษไม่เศษอย่างน้อยก็รับประกันว่าได้เล่นรอบหน้าแน่
เตะมา อ่ะอย่างอย่างน้อยก็สิบบาทนะฮะรอบนี้คู่ที่ห้าครับ
ครับ เอา
ดีทิพย์บน
อะไรดี
ดีทิพบอล
อีทิปพอร์ต
เป็น
พอร์ตพอร์ต
สองหมื่นห้าสอง
หมื่นสองร้อยหาหมื่นสองร้อยหมื่นสองร้อยเออ
เออหมื่นสองร้อยดีกว่ามามามา
จุฬาเฮิร์บบน
อะไรนะจุฬาเฮือบน
จุฬาเฮิร์บบน
เป็นเป็น
หมื่นสองร้อยส่วน
ส่วน
กูหยิบส่วนมาสามแล้วเนี่ย
โชคเราโดนเดือด
พี่ฮะพี่จะเหมาส่วนหมดไม่ได้นะพี่
ตอนนี้นะครับตังคุณได้อยู่แปดบาทแปดสิบ
พี่เบลเล่กูว่าหนึ่งหมื่นสองร้อยอยู่ตรงกลาง
เอ้า หาหมื่นสองร้อยไม่ก็หาพอร์ตหาเจ็คหาอะไรก็หาเถอะเอา
เออ ว่าเหมือนกัน
เอา
คู่ที่หกครับอะไรดี
อันไหนดี
ดีเจกลาง
ดีเจกลางพอร์ตก็ได้พอร์ตก็ได้เป็น
มาเลยห้าเศษ
ปึ๊บ ห้า
โอ้โห
เศษนะครับ
ขอเศษ
แลคโตสฟรีล่างครับ
เศษเศษ
เศษเถอะ
เศษ
เศษเป็น
เศษเออ
เออ ขึ้นมาเป็นสิบสี่บาทสามสิบห้าครับ คู่สุดท้ายหาพอร์ตให้ได้
เอา ไหนดี
เงินจันทิพย์ล่างก็ได้นะ
เงินจันทิพย์ล่างเอาพอดมาเลยเอาพอดมาเลย
เงินจะที่ล่าง ถ้า มา
จะได้จบจบเอา
พอร์ตเถอะ พอร์ตไม่พอร์ตพอร์ตไม่พอร์ตเป็น
สอง มาทำไม
ไม่เฮีย
หนึ่งจังหวะนี้หาหมื่นสองร้อยดีกว่า
เออหมื่นสองร้อยสองร้อยเอาไหนดี
อะไรดี
ทีพอตล่างครับ
ทีพอร์ตล่าง หมื่นสองร้อยนะ
หมื่นสองร้อย
หมื่นสองร้อยหมื่นสองร้อยแต่เห็น
แปด หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันสองนะครับหารด้วยเก้าหมื่นสะสมรอบนี้ไปสิบสี่บาทสามสิบห้าสตางค์
อ่ะ เยอะจังเลย
โอ้
คนน้องวัวนัดก็ไม่ได้
เอา มาโอนลงมือไม่ได้เอาไม่เป็นไร
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเล่นรอบหน้าเดี๋ยวเล่นรอบหน้าอ่ะ
รอบหน้ารอบหน้าถ้าเล่นดีๆห้าแสนก็ยังรอได้เอามาลองดูเฉลย
ตอนแรกตอนแรกจะเลือกสิริชินกลางสิริชินกลางขอดูหน่อย
กู
กินได้ไหม
อันนั้นหนึ่งหมื่นสองร้อยกูว่า
อ่ะไหนดูดิ ส่วน
ส่วนหู
สะสมไปสิบสี่บาทสามสิบห้าครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบสี่บาทนี้จะแปลงเป็นห้าแสนในรอบหน้าได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาครับ
สักครู่เดียว